Traffic Channel TV Online.
พิธีน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 หน้าอาคารศาลารักษ์ประทุม ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี เนื่องในวันนวมินทรมหาราช นายภัสกร บุญรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยข้าราชการ พลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปทุมธานี สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพสกนิกรชาวจังหวัดปทุมธานี ที่ได้มาร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง ณ ที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงประสบนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติภารกิจนานับประการ และประโยชน์สุขแก่ปวงประสบนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่จำนวน 4,741 โครงการ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ขจรกระจายไปทั่วทิศานุทิศ ด้วยดั่งดวงจิตที่บริสุทธิ์ของปวงข้าพระพุทธเจ้า ที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักน้อมนำแนวทางพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่และดำรงตน เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป
Traffic Channel TV Online.